เกมนี้แหละ โดนยัดตายอย่างเงี้ย เฮ้ยลงไม่กลาง คนจะเยอะไปไหน อุ้ยไม่น็อกอ่ะ โอ้โหสองคนเหรอ แล้วบนหัวเรานิ่งมากเลยเมื่อกี้ ผมลง เมื่อกี้เราลงตรงไหนอะตรงนี้ปะ เออเวนี้แหละ ลงแก้อีกแล้ว โหได้แก้หลายรอบจัด คนเดียว สวัสดีครับสวัสดีพี่หน่อยครับ ขอลงไปแก้อีกรอบแล้วกัน ผมยึดข้างบนไม่ได้อ่ะ โห ไกลจัดไม่น่าถึง แล้วคือเขาเล่นแบบนิ่งกันมากเลย ตอนแรกคิดว่าบนหัวเขาลงแล้วนะ ลองลงที่อื่นฟาร์มแล้วค่อยเข้าอีเวนต์ครับ ไม่ได้ครับ เราต้องอย่างนี้เลย ถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวผมไม่กล้าเล่นนะ <laughs> เดี๋ยวจะติดฟาร์มเกิน เราต้องใส่สุดเลย มันเก็บของให้ผมช้ามากเลยอ่ะเก็บออโต้เนี่ย เฮ้ยทำไม7คนนิ่งกิ๊บเลยอ่ะ บนหัวโอ้โห อยู่ห้องข้างหน้า1ตัว ยิงไม่โดน โหแล้วเราลากสุดได้ไงประเด็นอะ โดนหนีเลย ผมเล่นเหมือนแบบ อะไรวะเนี่ยอุ้ย โอเค เล่นเหมือนก็กลัวเนี่ยจริงอันนี้จริงเลย โคตรเยอะเคลียร์ตัวบนก่อนแล้วกัน โอ้ยเข้ามาเรื่อยๆเลยคน ข้างล่าง3คนเดี๋ยวขอยิงก่อน ผมต้องเข้าจังหวะที่เขาไอ้นี่อ่ะ เนี่ยต้องเข้าจังหวะแบบเนี้ย คือเราต้องเน้นรอจังหวะแจม เพราะถ้าเราล่วงอ่ะเราไม่มีโอกาสได้เล่นต่อเลยอ่ะ เน้นแจมไว้ก่อน โอกาสรอดสูงกว่า ลงแบบ4คนหน่อย เสียงยิงมาจากไหนอ่ะ คนลงไหม เฮ้ยเราไปจับสกาตอนไหนเนี่ยจะตายเอานะเนี่ย นึกว่าจับ AK อยู่ ดูเมื่อคืนสนุกมากสวัสดีครับ บนหัวมา แล้วคือเขาตกตาย อันนี้แก๊งไหนไม่รู้อ่ะ สวัสดีครับคุณยู ยูยี่ใช่ไหม ยูยี่ เฮ้ย ภาพสวยจัง แต่จริงอยากเล่น ภาพไอ้นี่นะ HDR แต่ว่าแบบ frame rate มันตกก็เลยเล่นไม่ได้ เขาเดินไปฝั่งนู้นแล้ว เอ้าโดนระเบิดเหรอ โดนเม็ดเดียวตายเลย เหมือนจะสคูนะ แล้วก็มีรถอยู่บนเขา เจอตัวละ ยิงติด <laughs> ติดเสาได้ด้วย อยู่ข้างล่าง อันนี้ไปดึงเพื่อนปะเนี่ยคนเนี้ย ปั่นจักรยานได้ไหมปั่นได้ครับจักรยานปั่นได้ปั่นได้ จักรยานโกงเลยแหละแบบเวลาเขาวิ่งอยู่โล่งๆใช่ไหมแล้วเราขับตามหลังเขาไปอ่ะ มันจะแบบเขาไม่ได้ยินเสียงอ่ะ โกงมาก แล้วมีรถอยู่ตรงนั้นไง เฮ้ยมีคนนะน่ะ เฮ้ย4 คนเลยเหรอ ผมว่า อันนี้น่าจะตีบอทนะ ยิงยากอะสกา เฮ้ยเหมือนเขาบวกกับคนข้างหลังอยู่อะ มี4แต่เหมือนยิงน็อกไปแค่3คนเอง ปืนกลอะไรครับสกาครับผม แต่บอทเขาขับรถมาเหรอเนี่ย หรือว่าไม่ใช่วะ <laughs> ผมงงไปหมดละ โอ้ย โอ้ย ชี้หายละ โอ้ยตาย โดนไหนยิงไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ยแล้วเกาะเราหายไปไหนแล้วเนี่ย ไปละจู ผมไม่มีเกาะครับ เดี๋ยวไปดูเกาะไอ้ตรงห้องน้ำเลยกัน อยู่ๆโดนยิงหลังเกาะหายไปเลยอะ แต่เราไปดักเขาได้เนี่ย เพราะว่าผมดักเขาได้เดี๋ยวกัน แต่ว่าเราต้องเสี่ยงเล่นนอกวง เนี่ยเขาบินมาละ รอสวนเลย เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ เพื่อนไปก่อนแล้วเหรอ
วันนี้ไก่กุ๊กกุ๊กมากี่ตัวแนว
วันนี้ยังไม่ได้ไก่เลย ขอบคุณโดเนท10 บาทนะครับคุณหมู คนนี้หรือเปล่ายิงเราเมื่อกี้ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ผมไม่รู้ว่าคนไหนยิงอ่ะ เฮ้ย มีคน บ้านซ้าย แล้วอยู่มุมนี้ก็ไม่ได้เฮ้ย รถใครเนี่ย ผมต้องไปเคลียร์หลังตี้นี้ เพราะว่าเขาบวกกับตี้นั้นอยู่ เดี๋ยวเล่นบนเขาเลย แต่ว่าโล่งมากอะนอกวงอีก คิดถูกคิดผิดไม่รู้ตอนนี้ เฮ้ยผมเจอละ แล้วคือถ้ามันโดนนะ โดนดันแล้วอ่ะนี่ผมว่าไม่น่ามาเลย ไม่น่ามาแต่แรกอ่ะ เอาหมดตี้เหรอ โว้ แปลว่าชุดเราไม่ค่อยเด่นนะ <laughs> ชุดไม่เด่นไม่โดนยิงครับ ฝั่งนู้นก็น็อกไปแล้ว มีคนดันมาอยู่ข้างหน้า เจอตัวละ ช็อตนี้ก็นอนยิงได้ หลังกำแพงเหมือนจะมีคน เขาก็ไม่รู้จะเล่นยังไงนะ เป็นเราก็งงอ่ะ ยิงขนาดนี้ถามจริงคิวเดสเท่าไหร่ คิวเดสผมไม่ค่อยเยอะนะ ผมก็ว่าเลยดิ้นดิ้นอยู่ <laughs> เจองูเฉยเลย
Victory belongs to us.
ขอแอคก่อน ขอแอคก่อน